อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีข่าวว่าจะมาช่วยหาเสียงกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคคือคุณบัญญัติบรรทัดฐานนะครับปัจจุบันเป็นประธานกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็พูดถึงกรณีนี้นะครับที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะส่งเทียบเชิญอดีต3หัวหน้าพรรคนะครับก็คือคุณบัญญัติคุณชวนและก็คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับก็บอกว่า ได้พูดคุยรายละเอียดคร่าวๆแล้วและก็มองว่าเป็นปกติประเพณีของประชาธิปัตย์ซึ่งทุกครั้งที่มีการหาเสียงเลือกตั้งคนทุกรุ่นก็จะมาช่วยกัน และข้อบังคับพรรคก็เขียนไว้ว่าสมาชิกมีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมผู้สมัครรับเลือกตั้งแล้วก็คิดว่านายจุรินทร์เนี่ยตั้งใจประกาศความเป็นสถาบันการเมืองสืบทอดอุดมการณ์ทางการเมืองมาเป็นทอดๆให้คนทั้งประเทศรู้ว่าประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนของคนทุกรุ่น มีคำถามนักข่าวถามคุณบัญญัติเรื่องเลือดนะเลือดไหลออกนะครับ คุณบัญญัติบอกว่า เรื่องของ เลือดไหลออกเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์แต่วิกฤตครั้งนี้แรงกว่าทุกครั้งและทำให้แฟนคลับอาจกังวลเพราะไหลไม่จบสักทีหรือคนที่ออกไปแล้วก็มาชักชวนคนในพรรคให้ไปอยู่ด้วยอีกซึ่งก็ไม่ว่าจะด้วยความสัมพันธ์ส่วนบุคคลหรือเจตนาทำลายความเชื่อถือของพรรคเรื่องนี้ทำให้กองเชียร์พรรคหวั่นไหวแต่ตนเชื่อว่า อีก 1-2 สัปดาห์ทุกอย่างจะจบคือทุกอย่างเนี่ยคือเลือดจะหยุดไหลแล้วอีก2 อาทิตย์
ค่ะ
นะ